6 4 6 4 6มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะเด้อ6 FC 6มาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะแม่นี้มั่นใจว่ามี6ล้านเปอร์เซ็นต์
โซ่ลามไม่ก็บ่อยู่
โซล่าไว้กับบุยู
เอาข้าวขันไม่ก็บ่อยู่
ข้าวขันไปกับบุยูมี6
หกมาแท้
6มาแท้แน่นอน
หกมาแท้แน่นอน
6 4 4 6ผู้ใดอยากกลับหัวกลับเอาเด้อค่ะเด้อ64เราสิกลับเป็นหยัง FC แม่นไม่กลับให้ก็ได้ แม่นี้ญาติ FC บ่กลับ64กลับหัวเป็น9449หัวบางนั้น 06เด้อค่ะ
งวดนี้งวดนี้เพิ่นกระทาคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
ค่ะคือเก่า
ถ้าบ่มีหก
ถ้าบ่มี6กับ9
เมารถหอมแก้มเพิ่นโลด
เมารถมาหอม
งวดบางหันบ่ได้หอมจ้อย
เพิ่นค่ะ แม่น
เพราะว่ามันถือ06
มันถูก06เพิ่นไหนว่าได้กลับเลยว่ะ
ว่าบ่ได้กลับ
ถ้าเลขมันสิออกมันสิออก06กับ09เพิ่นนะเพิ่นว่าถ้ามี0
เออ
ถ้ามา1ก็สิ16กับ19เพิ่นนะเพิ่นบอกไว้
สวัสดีครับ แม่น้ำนีครับ
รอบหนึ่งนะครับ มาตาม
ครับผม
ที่น่ารัก
มาตามแล้ว
ทุกคนนะคะเด้อ
มื้อนั้นเฮามาเพิ่นให้แต่เลขวิ่งไปกับจับคู่ให้คู่เดียวคือ6 6 4เนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าให้ร้องวันพระเพิ่นว่าเพิ่นฝัน
นี่ก็หลังวันพระแล้วเด้อนี่มาตามนัดแล้วนี่นี่อันเก่านี่ที่มาตามแถวแรกนี่เพิ่นให้ไปแค่นี้นี่
ค่ะ อันนี้ให้เลขวิ่งเด้อค่ะ
เพิ่นให้ไปแค่นี้
ค่ะเด้อ
เพิ่นให้ไปแค่นี้เอายกขึ้นอีกจักหน้อยครับเออนี่เพิ่นให้ไปแค่นี้
อันนี้งวดนี้เด้อค่ะเด้อ
นี่เพิ่นให้ไปแค่นี้บัดนี้
แค่นี้ค่ะ
เพิ่นจะจับคู่ให้
คลิปที่แล้วให้แต่เลขวิ่งกับ64เนาะ
เออเพิ่นบัดนี้เพิ่นจะให้เต็มเต็ม
อ่ะให้เต็มๆ
หลังวันพระแล้วนี้คือสิฝันแล้วนะ
ฝันแล้วค่ะฝันแล้ว
ฝันจังไดครับ
ได้เลขมาแล้ว
บอกความฝันให้พี่น้องเพิ่นฟังแหน่
ฝันเลขเพิ่นมาบอกว่างวดนี้มันสิมี6กับ9แล้วเพิ่นก็จับคู่ให้พร้อม6คู่หยัง9คู่หยังค่ะ คือแค่นั้นค่ะ
ผู้ใดมาเข้าฝัน
มีแตะปูค่ะ ปูเขาฝันตลอดบ่เคยอันนี้มีแตะปูได้เลขมาทุกอย่างมาจากไส
อยู่ด้านหลังนี่บ่
ใช่ได้มาจากปูความฝัน เพิ่นสิมาฝันบอกว่าเลขมีหยังเพิ่นก็บอกว่าเลขมันสิมีตัวนั้นตัวนี้เลขงวดก่อนเพิ่นบอกว่าเลขมี1กับ0มันก็เข้า06ค่ะงวดนี้เพิ่นมาบอกว่ามี6กับ9มี6กับ9เด้อค่ะเด้อแล้วก็จับคู่ให้พร้อมค่ะ
วงของหัน FC คนไหนหลายทีคนนั้นได้คนนั้นหลายหมื่นหลายแสนเนาะ
ได้หลาย FC ต่างประเทศโทรไปบอกเพิ่นโทรมาถามเลขก็บอกเพิ่นเม็ดเดียวเลย เน้นๆคือ06กับ16เน้นๆไปเลย
บ่ถือแต่แข้งหัวกับเสาไฟฟ้า
ใช่บ่ถือแต่แข็งหัวกับเสาไฟฟ้าบ่ถือแต่คนบ่ซื้อค่ะ
บ่ถือคนบ่ซื้อบ่
บ่ถือแต่คนบ่มัก
คนบ่มัก06
คนบ่มักเลข06
คลิปนี้ FC ผู้ติดตามอยู่นะครับ ที่ได้เบิ่งคลิป
แม่น้ำนี้อยากให้ FC ทุกคนถือเลขแม่น้ำนี้ด้วยใจเด้อค่ะเด้ออยากให้ถืออีหลี
ที่แล้ว
แม่น้ำนี้มาแบ่งปันก็เพราะว่าอยากให้ FC ได้น้ำค่ะ ปกติแม่นี้ก็มีกลุ่มของแม่น้ำนี้อยู่แล้ว พวก FC ในกลุ่มเพิ่นก็มี แต่แม่นี้มาลงแนวทางใน YouTube นี่คือเพื่อว่าให้ FC เพิ่นบ่มีกลุ่มมีไลน์ได้เห็นได้ฮู้นำกันเด้อค่ะเด้อ
แบ่งปันไปหลายๆเนาะ
แบ่งปันไปค่ะ ให้ถูกทุกผู้ทุกคนล่ะ
ทั่วโลก ทั้ง
แม่น้ำนี้ก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดดอกค่ะ แต่แม่น้ำนี้มั่นใจความฝันเจ้าของ ถ้าแม่น้ำนี้ให้ไปมันก็สิได้ถือ5บาท10บาทก็ยังว่าเป็นจังบุญเนาะค่ะเนาะก็ติดตามมึงเด้อค่ะเด้อ
เพราะว่าแม่น้ำนี้นี่ก็เป็น
งวดบางนั้นก็ผ่านไปแล้ว
มีเส้น
วันนั้นผ่านไปแล้ว06เด้อค่ะเด้อรอติดตามงวดนี้เด้อค่ะเด้องวดนี้ว่าสิเข้าอีกบ่แต่แม่นนี้ก็มั่นใจว่ามาคือเก่า เพราะว่าเชื่อใจความฝันเจ้าของมั่นใจความฝันเจ้าของนำเป็นคนที่บ่เอาเลขหม่องอื่นเอาตามความฝันตัวเองสิเอาแต่เลขความฝันเจ้าของล้วนๆค่ะ
ถ้าให้พี่น้อง ไปติดตามแม่น้ำนี้เข้ากลุ่มให้เพิ่นติดตามช่องทางไหนล่ะ
หลายค่ะหลายหลายหลายลงหน้าเฟซให้อยู่พวกเข้ากลุ่มนะผู้ใดอยากเข้ากลุ่มแม่นนี้ได้เลขลาวเลขน้อยเลขไทยแห่งแม่น
เฟซบุ๊กชื่อว่าไหนเฟซบุ๊ก
แม่น้ำนี B2 พิมพ์ไปคำว่าแม่น้ำนี B2
แม่น้ำนีนี่ภาษาไทยเนาะ
ใช่แล้วก็บอ EB แล้วก็2 สอง2
บ่มีภาษาอังกฤษแต่ว่า
ใช่มีแต่ภาษาไทยแม่น้ำนีบอ
แม่น้ำนี
EB แล้วก็สอง2
เข้าไปกดติดตามนะพี่น้องเด้อ
ใช่เขาไปกดติดตามเฟซด้วยค่ะเด้อเขาไปแม่นี้รับแม่นี้รับเป็นเพื่อนเบิดละค่ะ
บ่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านก็แม่นคัก
เพื่อนบ้านแม่น
ผู้ใดอยากได้เพื่อนบ้านกับแม่น้ำนี้นี่ก็เข้าไปเป็นหมู่ในเฟซเพิ่น
เมื่อวานนี่ให้เพื่อนบ้านแม่ให้ FC 0990ค่ะ
เพราะว่าทั้งช่องที่มาถ่ายทำนี่ส่วนมากเราจะบ่ได้มาตามลาวให้เพราะว่า
ใช่ผู้ใดอยากได้ลาวได้อยาก
อาทิตย์หนึ่งสามเที่ยเนาะมันก็บ่ไหว
แบบนี้นะคะเด้อ
แต่ทั้งช่องก็จะนำเสนอแต่รัฐบาลไทยนะครับแต่ว่าถ้าพี่น้องเบิ่งตัวเลขแล้ว
ใช่
รัฐบาลไทยนี่อยากเอาไปลงทุนทั้งสปปลาวก็เอาไปได้เนาะ
ได้ค่ะ
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
แม่นี่เป็นคนไม่อยากเว้าหลายไหมอยากให้เน้นๆเลย
FC เพิ่นสิท่าเพราะว่าสิให้มาหลังวันพระเนาะก็มาหลังวันพระ
ใช่
อ่ะเอาบอกมาเลยมีตัวใดนะครับ ตัววิ่งยังเป็นตัวเก่าอยู่
เดี๋ยวเก่ามีเลข3ตัว664
อ๋อสามตัวนี่664บ่
ใช่แล้วก็6446
เดี๋ยวเอาไว้เขียนที่หลังเอา
ค่ะ
ตัววิ่งก่อนเป็น6กับ9คือเก่า
6กับ9ค่ะแม่นี้สิเน้นๆให้เด้อค่ะเด้อแม่น้ำนี้สิวงแดงให้วงกลมแดงไว้ให้เด้อ
เดี๋ยวให้เขียนไปทีละตัวก่อน
ใช่
จะมีอีหยังนะ
64
64
61
ซ่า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 
61
แล้วก็62
62อ่ะ FC เขียนไปพร้อมๆกันก็ได้
ถ้ามาเก่า ถ้ามาเก่าก็คือ91 98แล้วก็92ค่ะ
อ๋อมาสีหลายตัวเถอะล่ะ
มันบ่หลายเด้อค่ะเด้อคู่คนมาเอาเลขคือหลายเด้อค่ะเด้อ61แม่น้ำนี้ก็เลยกลับลงมาเป็น91ให้มันเป็นตัวเดียวกัน62แม่ไม่ได้กลับ92ให้มันเป็นตัวเดียวกันแม่นี้เป็นคนที่ให้เลขบ่หลาย
เอา
ถ้าแม่นี้บ่กลับไปให้สี่ยัน FC บ่ซื้อให้62ก็เสียต้อง62
เออลัง
มันต้องกลับหัวกัน6กับ9มันตัวเดียวกัน
ก็เลยกลับไปให้เบิดเลย
จ้า98แล้วถ้าคนใดอยากกลับหัวกลับไปกลับเอา68เด้อค่ะเด้อแม่มีบ่ลงในกระดาษเดี๋ยวสิว่าหลายตัว
อ่ะ
ผู้ใดอยากกลับ64ก็ไปกลับ94เอาแม่มีบ่ลงบ่บอกที่ว่าแม่มีหลายตัว
มีอยู่ในนี่บ่ได้กลับหัวอยู่สอง
ใช่ให้ไปกลับเอาเองค่ะ
ก็คือ64กับ68
แม่นี้เป็นคนให้เลขคือให้น้อยๆโตแม่นี้บ่อยากให้หลายโตคือเพิ่น
เอาเขียนเขียนซ้ำนี่เนาะบัดนี้วงกลมบัดนี้
วงกลมให้
วงกลม
เน้นๆไปเลยคือ64ฟันธง64
ว่าแล้วคิดว่าต้อง
แม่นี้ว่า64มันสิมาบน แม่นี้ว่า664มาบน เลขมาเก้านี่สิเป็นล่าง98แม่นี้ว่ามาเก้าแต่มีไม่ได้เอา8ใส่ให้เป็น98 98หาซื้อลอตเตอรี่เลย คิดว่ามาล่าง
อ่ะ
98
ผู้ใดมัก96ก็เอานำเด้อ
ถ้ามา96ก็จับคู่กันเอาค่ะ
มันกอดคอกันมาเนาะ
แม่นท่านกอดคอกันมา 9กับ6ให้ไว้แล้ว
ตัววิ่ง6กับ แต่ว่าสิเขียนให้ซ้ำนี่
เขียนให้ซ้ำนี่
เอาพี่น้องก็ไปพลิกแพง
พี่น้องก็ไปเอาเด้อค่ะเด้อตัวใดที่บ่ทันแม่นมีทันกลับหัวให้ก็กลับเอาเด้อค่ะเด้อ
สามตัวได้บาทนี่เอาเขียนละ
สามตัว664
664
ถ้าอยากกลับหัวกะเอา994
อ๋อ
ถ้าเพิ่นอยากกลับหัว
สังเกตเบิ่งดีๆแล้วกับแม่นคำเพิ่นว่า
แม่นี่บอกไว้จังซั่นเด้อ
บ่ได้หลายตัวเนาะ
แม่นี่บ่อยากให้หลายตัว
บ่ได้หลายตัว
แม่นี่ให้เน้น
สรุปก็คือเขียนซ้ำนี่เนาะ
ๆเขียนซ้ำนั่นค่ะ
ซ้ำนี่วิ่งมี6กับ9
วิ่งมี6กับ9
จับคู่นี่64 61 62
ใช่
แล้วก็91นี่เพิ่นกลับ
กลับให้
หัวมาจาก61 มาเป็น
ค่ะ 62ก็กลับหัวจาก99
62ก็กลับมาเป็น92เนาะ
ค่ะ
อ่ะที่นี่สามตัวก็664ตัวเน้นๆก็64กับ
กับ98
98นะพี่น้อง
ใช่เลขบ่หลายตัวเด้อ
แล้วโชว์เลย อ่ะบ่ต้องบ่หลายพี่น้องอยู่ทาเบื้องบน
เลขบ่หลาย
เขียนแล้วๆก็โชว์เลย
ค่ะแคปไว้ค่ะ แคปไว้แคปไว้ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวลงอีกแม่มันบังหน้า
แคปไว้ดู
แคปไว้เด้อค่ะเด้อเลขแม่ลำนี้เด้อค่ะ ไปพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อมีดวงเพิ่นก็สิได้ละค่ะ ไปหาเอา98 89เด้อค่ะเด้อแม่นวันนี้คิดว่ามันสิมาลาง 98 89
แต่วิ่งนี่แม่น้ำนี้มั่นใจตัวใด
มั่นใจ6กับ9ถ้าคนไหนมักเลขวิ่ง
มั่นใจตัวใดหลายที่สุด
มั่นใจ6
6
เลขวิ่ง ว่าสิมา6อีก
บ่บนกับล่าง
ใช่หนูคิดว่ามา6อีกฮะ6
664
6มาล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอน
ว่าคอยแต่มาล้านเปอร์เซ็นต์ไหม
คิดว่ามี6แท้แน่นอนอะถ้าบ่มา6ก็มาหอมแก้มรถอะ
อ่ะ6มาล้านเปอร์เซ็นต์
ใช่6มาล้านเปอร์เซ็นต์
ไม่บนก็ล่าง
ถ้าเลขมามันจะมาติดต่อกัน ถ้ามี6จะ6ติดต่อกัน3งวดค่อยหนี
อ่ะ
ถ้ามา8กับ8ติดต่อกัน3งวดค่อยหนีแต่งวดนี้ว่ามีเก่าก็เลยว่า98
มันเปลี่ยนมาเนี่ยเปลี่ยนสองตัวมันซื้อบ่มาอีกซื้อบ่
บ่มาจังไดมันก็มา8 9ดิ
เออ
ก็มีเก้าดิ9กับ8ก็คู่กันสิ
ขอโท
มีแปดแล้วตัวหนึง
นี่ล่ะค่ะแนวทางแนวนี้มีสำเนียง
พอแล้วพี่นี่
พอแล้วโชว์โดนแล้วพี่น้องแคปได้แล้ว
พี่น้องเตรียมฝากไปหาหยิบจับกับสลากกินแบ่งแม่น้ำนี้
แต่ว่างวดนี้เพิ่นมั่นใจ6
เดี๋ยว ของแม่น้ำนี้นี่ ระวังเลขที่ออกตามหลัง ออกย้อนหลัง
แม่น้ำนี้ให้เน้นงวดก่อน61เยอะก็มาตามงวดนี้แม่น้ำนี้ให้ไว้แล้ว
งวดนี้ก็ติดตาม61กันบ่
ใช่61ฟันไปเลย61
ในนี่ก็มีอยู่แล้ว61
งวดนี้
61กับ91แม่มีทำไว้ให้แล้ว 61กับ 91 แม่นี้ถึง
ระวังพี่น้องระวัง ของแม่น้ำนี้มักจะออกย้อนหลัง
61กับ91
ออกตามหลัง
61กับ91
61 91
ใช่เลขงามอยู่นั่นแหละ
ถ้าจังใดจะมาฟันเน้นๆอีก
วันนี้โค้งสุดท้ายมาแม่นมิสิให้เม็ดเดียวเลย
ตัวเดียวเลยบาท
แม่มิสิให้บนกับลางโค้งสุดท้ายมาหาแม่มีเด้อ
เอาถ้ามีโอกาสมากอะ
ว่างนั้นโค้งสุดท้ายแม่มีให้เขาฟันธง
จะมาตามให้เนาะ
06กับ61เด้งวดบางนั้น
แต่ว่าตัวเลขนี่เพิ่นปล่อย
แม่มีเน้นเน้นในพวกในกลุ่มในหยังแม่มีให้ 06
มีครบเบิดแล้ว
กับ16งวดบางนั้น
ครับ
งวดนี้ถ้ามาโค้งสุดท้ายแม่มีก็สิให้บนกับลางแค่นั้น แม่นี้สิเน้นเน้นเน้นเลย
ใกล้ๆมื้อออกจะค่อยมาฟันธง
ใกล้ อีกเด้อค่ะเด้อ มาฟัน
ตัวเดียวบนล่าง
แม่นี้อยากให้เอฟซีทุกผู้ทุกคนเพิ่นถืกนำค่ะ อยากให้เพิ่น อยากแบ่งปันด้วยใจค่ะ อยากให้ถืกนำกันทุกผู้ทุกคนค่ะ คนใดติดตามก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่มาติดตามแม่น้ำนี้เด้อค่ะเด้อ กะไข่ขอมีโชคมีลาภนำกันค่ะ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 เด้อค่ะเด้อ แม่นี้อยากสิเป็นคนเว้าไวแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ กะฟังเอา <laughs> เป็นคนเว้าแบบนี้มาแต่ใด
อ่ะ โอเคครับ
โอเคเด้อค่ะเด้อ
ครับผม อ่ะ ขอบคุณแม่น้ำนี้มากครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง 100% เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม